ในฐานะที่เป็นคนไทย 100%
แม่น
มึงหูบ่ว่าประเทศไทยมีกี่จังหวัด
โอ้ย 77 จังหวัดผู้ใดก็ฮู้
จังหวัดบึงกาฬเนี่ยแต่งตั้งที่หลังหมู่บึงกาฬ
เดี๋ยวนี้เหลือ 76 จังหวัด
เอ้า
เอาก็สิเหลือ 76
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์
กูยืมตังค์นะ
ฮะ
ยืมตังค์นะ
เหลือ 76 ไม่มีตังค์จะไม่ยืมตังค์ จะไม่ยืมข่อยมันก็สิเหลือ 75 จังหวัดตอนแล้วเนาะ
เอามันคือสิว่าเหลือ 75 จังหวัด
ไม่มีเลย
มึงว่าพระเณรเนี่ยชอบโทรศัพท์วันไหน
พระเณรนี่จะต้องโทรวันอาทิตย์เพราะว่าเป็นวันหยุด
ถูกต้อง
ผิด
เอาทำไมถึงผิดอ่ะ
ชอบโทรวันพุธ
เอาทำไมถึงโทรวันพุธ
มึงบ่เคยได้ยินบอก
ว่ายังไง
พุทโธ พุทโธ
เอาตาก่อนตาขี่ดีบ่ขี่จักรยาน
โอ้ยก็ดีเนาะกันบ่ดีกว่ามันสิขี่มา
ดีซ้ำไหน
อุ้ยโดยเฉพาะจักรยานฉันข่อยขี่น่ะเด้อ
มันเป็นยังไงยาย
มันบ่มีอ่าน
เจ้านั่งมองไหน
เอากะนั่งมองเหล็กก็โดมันยังดีสองมือกำแห้งก้าวขาขึ้นจัง
เออ
สุกกับโลดเอา
เป็นยังไงล่ะยายย่ำจะซุบเข้าไปฮะ
ก็จะได้ถีบมาน้ำข้าง
สิถีบมาเลย
จังแรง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 แต่จังแรงจังแรงแต่จังแรงตกหลุมดังหัวเอ้ยจันดอกแต่ลงโลดเลย
ลงรถ
สี่นาหลุมเลย
ด่ามัน
ผากไว้ก่อนนะขากลับเจอกันประมาณนี้
มันขึ้นยังสิไปเอาอีกอยู่
ก็จะไหววาน
สอยสอยนกแต่แต่ตัวเก้าหันละ
ตัวไหนเดียวเนี่ย
โอ้ตัวมันบินความพักกระเดาพวกนึงหันน่ะ
โอ้อันนี้มันจะไปใส่บัตร
จังว่าเบิ่งมันก่อนนกแต่แต่ตัวเก้าหันละบินความปลาย่อว่าแต่เจ้าของเป็นอบตล่อสิตู
แม่นหยังนี่
บักม่วง
นานบ่เคยตัวไหวพะนะกล้วยสุก
หูจักถามหาแม่มึงเด้อ
เอามาหยังล่ะครับ
เอามาให้หมาถาม
ทั้งเถียงคนนี่บ่มีลงคน
ลงให้หยังแต่อยู่นี่ก็ตามก็เจ้าแล้วน่ะ
มึงอย่ากดเลยได้จืน
บ่ต้องอดดอกเลือดคอยรอด
กูสิสีกปากมึงเดี๋ยวนี้
ตาทูบ่ได้ยำเขาคำละกองแน่
นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป
เอาต้นไหนก่อนล่ะฮะเนี่ย
กูบ่ได้บอกให้มึงนับ
แน่ให้บอกว่าเนื้อน
นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปคาบลูกคาบหลานมึงหนีจากเฮือนหลังนี้
มันบ่แม่นกระดูก
คันมึงบ่หนีคันกูกลับมาเห็นสูอยู่นี่กูสิเผาทิ่ม
สาธุมาเผาแน่เพราะได้ขาปวกช่วยกันแน่
กูสิเผาหอดมึงสูกับกันหนีจากเฮือนหลังนี้
ไปไปไป
เจ้าจะได้หอยบ่
เออมาหาหอยละ
ปล่อยพาไปเอาหอยตุ่มหมูบ
ฮะ
หอยตุ่มหมูบ
กูไม่เคยได้ยินซื้อ
มันสิเป็นลักษณะคือหลังมือนี่ล่ะ
โอ้
มันสิออกขน
โอ้
ส่วนมากย่ามแดดร้อนๆมันสิแตกมาย่าจังจ้ะ
จุน
ฮะ
หอยไผ่
หอยข่อยนี่ละมา
ไปกูที่เมียนเมา
แม่ยารับบ่ได้ลูกไผ่เป็นขี้เราก็สร้างแม่ยาแล้ว เขามักลูกชายเราเขาบ่ได้มักเราเนาะ
กราบหลวงครั้งที่หนึ่งตดดังปึงเพราะว่ามันยืงทอง
เออแหลมเอ้ย
ฮะ
ไปไหมน้องไปกับพี่ไหมนาง
ไปเถอะนะพี่พาไปไหนก็ไป
เขาจะพาเจ้าไปขึ้นหอพักกระเดา
พักกระเดาอยู่ใส่ละพี่
อยู่โพนกลางหน้า
คือเอาไว้ไก่แต่
นั่นไผเจียวไปไม่ต้นพักกระเดามันจะเกิดอยู่หัน
บอกว่ามันง่ายไปคือหายเราโทษดีที่สนอก
แม่มึงต้นพักกระเดาเพราะมันแนวหนีคือตำรวจ
โทษโทษจะให้ไรกูเตะปาก
ขี้หอนมึงก็ไปหาเขาติเขาว่ากูดีบ่พอ มึงสิเฮ็ดจังใดกูสิสีมัน
เอาก็อีปอบนี่ย่ำไหนกูข้านตักน้ำขึ้นมาอาบ
ไม่หยังตักน้ำขึ้นมาอาบอ่ะ
บ่ลงเลย
กูกะขี้ข้านเบาก็เพิ่งเบาก็เพิ่งอยู่ใต้ตะกลางทง
เป็นหยังอยู่แต่กลางทอง
เถียง
สิเอิ้นกันแบบใดจะได้คำว่าเมียลืมซื้อผัว
เอากันพี่แรกก็เอื้นกันม้วนม้วน
เขาเอิ้นมาจังไหนครับ
พี่ไฟจ้าพี่ไฟจ้า
เขาไม่ป่ามัน
ปีที่สองพี่เสียเลียเจ้าไฟไฟไฟ